พบกับผม Toze Channel ครับกับไทยแลนด์แม็กที่สุดขีดตอนนี้ผมที่จังหวัดหนองคายครับอยู่ที่วัดพระธาตุบังพวนนะครับ อาจจะไม่มีเวลาเยี่ยมชมมากมายนักนะครับ แต่ว่าอย่างน้อยถือว่าพาคุณผู้ชมมารู้จักเพิ่มเติมกันละกันนะสำหรับเผื่อบางคนที่อาจจะยังไม่เคยมานะครับ นะอาจจะเที่ยวในเมืองอย่างเดียวไม่เคยออกมารอบนอกหรือว่าอะไรอย่างนี้เนาะอาจจะยังไม่ไม่ทราบหรือว่าไม่รู้หรือว่าไม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็อย่างน้อยก็ถือว่ายังมีโอกาสมานี่นี่ครับ วัดพระธาตุบังพวน มีระฆังด้วยครับอันนี้ ใช่แล้วก็มีพระพุทธรูปด้วยครับด้านนี้ แล้วก็มีเศษอ่ามีแบบเป็นอิฐเป็นหินตรงนี้นะครับโอ้โหตอนนี้ก็สวยนะครับ นะ ใช่โหด้านนี้ก็มีนะ ใช่ อัชฌาปาละนิโครธเจดีย์ นะครับ เรียกชื่อผิดยังไงขออภัยด้วยนะครับ ใช่ใช่แต่ว่าแบบตรงนี้ทางเหนือมีเยอะ อืม ได้รวมถึงด้านนี้ด้วยครับ โอ้โหลองมาดูไม่ค่อยไปหน่อยไหมครับอันนี้ ลองมาดูกันหน่อยนะครับ โอ้โห เชิญผู้มีจิตศรัทธา นะครับ โอ้โหนี่สวยมาก ใช่ครับ คร่าวๆประมาณนี้ครับ ให้ดูกันพอหอมปากหอมคอนะ ข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าจุดอื่นๆยังไงนี่เดี๋ยวคุณผู้ชมลองมา เยี่ยมชมกันได้นะครับ ช่วงนี้พักก่อนสักครู่หนึ่งครับช่วงหน้าเพราะว่าผมต่อครับกับ Thailand Max เที่ยวสุดขีด ที่ จังหวัดหนองคายครับ